พี่ครับ พี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ คือ
เบื่อนกแล้วอะพี่ ช่วงนี้แม่งแดกแต่นกเลย
กิน อย่างอื่นก็มีนะ อย่าง
มีอะไรมั่ง
มีหนูมีตุ๊กแกจิ้งจกตะขาบแมลงสาบ หนอน โอ้ยเยอะเลยอะ
เยอะไม่ได้เลยพี่
ทำไมอะ
อิ่ม ช่างมันนะพี่
อืม
หิวแล้วว่ะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
หิวแล้วว่ะพี่ มีอะไรกินบ้างวะ
พิซซ่าไหม
พิซซ่า
เอาไหม
เอาเอาดิพี่
พิซซ่าจิ้งจกนกหนู
โอ้โหพ่อมาพี่ <laughs> เออพิซซ่าก็ได้
ได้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 
เออ
ฮัลโหลครับ อ๋อยังไม่ติด
ใครรับมึงวะ
ฮัลโหลครับ
มาแล้ว
ครับ ขอพิซซ่าเปปเปอโรนีถาดกลางหนึ่งที่ครับแล้วก็ขอข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
ไข่ดาวสอง
อ่าไข่ดาวสองด้วยแล้วก็ขอ กะเพราอีกหนึ่ง
ไม่ใส่ใบกะเพราบอกเขา
อ่าไม่ใส่ใบกะเพราใส่โหระพาแทน
ว่าเออดีได้อยู่
ถ้าไม่มีโหระพาเอาใบยูคา โอเคนะโอเคครับ
มึงเป็นโคอาล่าหรือไง
แล้วก็ พิซซ่าขอเปปเปอโรนีเพิ่มอีกห้าชิ้น ใส่ชีสเยอะๆขอไม่เค็มมากแล้วก็ไม่หวาน อืมขอขอเป็น ขอบไส้กรอกไส้กรอกไก่นะ ไส้กรอกไก่นะกินหมูไม่ได้
อ้าว ทำไมอ่ะ
เออน่ะ
เออ
นั่นแหละครับอืมครับ แล้วก็เอาน้ำไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา เยอะแล้ว แค่นั้นแหละ
โอเคได้ได้
คืออย่างนี้นะพี่ ถ้าพี่ช่วยผมแก้มัดอะ เดี๋ยวผมจะช่วยพี่แล้วพี่พอจะมากินข้าวที่บ้านผมได้ไหม
แล้วก็
มาพี่ เยี่ยวอ่ะ
ได้ได้ได้
บอสมาบอกผมไว้นะ
แล้วก็ขอน้ำยูคาลิปตัสปั่นแห้งอีกหนึ่ง
บอสโทรมาแล้วบอกไหมพี่ ตอนนี้พี่เอาเลย พี่พี่เร็วๆพี่
ซิกดู
พี่พิซซ่ามาส่งนะพี่ ไปไหนวะไอ้เหี้ย จ่ายเงินก่อนก็ได้วะ สแกนได้ไหมพี่ เอ้าผิดด้าน ธนาคารไม่ได้โหลดอีก รอแป๊บนึงนะพี่ โอ้ย เน็ตก็ช้าช้า มีเน็ตให้ใช้ก็บุญแล้ว ผมเฮได้ไหมพี่ โอ้สแกนได้สแกนได้แล้วพี่ กล้องเป็นเหี้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ย กูจะกินไหมเนี่ยวันนี้พิซซ่ากูเนี่ย โอ้
ค่าพิซซ่าเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
เอ้ย เดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
สแกนไม่ติด
อ่ะโอนครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำสักครู่นะครับ
อาจเป็นวันที่ฟ้าไม่สดใส อาจเป็นวันที่เธอได้เปลี่ยนใจ อาจเป็นวันที่มีใครเข้ามา ทำให้เธอเป็นคนใหม่ รอยยิ้มของเธอที่งดงาม